กว่า สิบห้า ปีที่คุณอรุณเกษตรกิจได้เปิดร้านอธิบดีแอร์ที่อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์เพื่อรับซ่อมทั้งแอร์ในอาคารและแอร์ในรถยนต์ซึ่งได้นำความรู้จากการที่ได้เข้ารับการฝึกพัฒนาอาชีพสาขาช่างไฟฟ้าเครื่องทำความเย็นจากสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งความรู้ที่ได้นี้ผลักดันให้เขาก้าวเข้าสู่อาชีพช่างซ่อมแอร์อย่างภาคภูมิใจ
ก็ น่าจะประมาณปีสี่ห้าสี่หกอะครับ ก็น่าจะประมาณสิบกว่าปีนะครับ ตั้งแต่เรียนมาห้องเดียวกับเขาเลย ก็คือตอนเรียนนะครับผมได้เรียนทุกอย่างเลยทั้งตู้เย็นตู้แช่แอร์บ้านแอร์รถยนต์อะไรเงี้ยครับ ก็คือเรียนกับเขามาตลอด อยู่ห้องเดียวกัน ก็คือเฒ่าแก่เขามีความตั้งใจมากครับความตั้งใจสูง มุ่งมั่น จนมีทุกวันนี้ครับ ก็ความประทับใจแหละครับก็เฒ่าแก่เขาดีครับเป็นคนดีใจดีไม่โกรธก็คือกันเองครับอยู่กันเหมือนครอบครัว เราเป็นช่างเราต้องใส่ใจความปลอดภัยในตัวช่างเองด้วยนะครับแล้วก็คืออย่างที่สองลูกค้า ต้องดูแลลูกค้าให้ดีครับ อยากจะขอบคุณเฒ่าแก่ครับที่ให้โอกาสผมมาอยู่ด้วย จนผมมีทุกวันนี้ครับมีความรู้ มีอะไรหลายๆอย่างครับ
ครับผมมาทำงานกับเถ้าแก่ประมาณปลายปีที่แล้วครับ มีเพื่อนที่รู้จักแนะนำมา เขาบอกว่าที่นี่ดีมีความรู้เขาสอนดีได้ค่าแรงดีครับเถ้าแก่สอนตั้งแต่เช็คน้ำยาแอร์บ้านแอร์รถ แล้วก็อีกหลาย ๆ อย่างครับ ตั้งแต่เริ่มเลย เมื่อเราเป็นช่างเราต้องมีวินัยมีความขยันใส่ใจลูกค้าเพื่อให้ลูกค้าประทับใจครับ ก็ขอบคุณเถ้าแก่ครับที่ให้วิชาสอนทุกสิ่งทุกอย่าง ครับผม
ก็พอดีตอนนั้นแฟนเขาออกลูกก็เลยมาขอเขาทำที่นี่ ใกล้ๆบ้าน เมื่อก่อนจะทำงานอยู่ที่โรงงานกรุงเทพ ตอนที่ไปทำงานเก่าก็เกี่ยวกับพวกงานกลึง พวกกลึงแล้วก็มีซ่อม พวกเครื่องรีไซเคิล ก็สอนพวกเกี่ยวกับ การรื้อแอร์ล้างแอร์ซ่อมแอร์ ก็มีความประทับใจที่ว่า ช่วยเหลือ ในเรื่องทุกด้าน ที่เอาไอ้ความรู้อะไรมาเนี่ยที่ได้ความรู้มาก็เอามาใช้แล้วก็ประยุกต์แล้วก็ปรับปรุงตัวเองไปเรื่อยๆให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆขอบคุณที่ให้โอกาส ถ้าไม่มีเถ้าแก่คนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะ ยังไงต่อ
มาใช้บริการที่นี่บ่อยครับ เพราะว่าสะดวกสบายและใกล้บ้านด้วย บริการดีมาถึงก็บริการทำให้เรียบร้อยเลยครับ ก็ประทับใจตอนที่ว่า มันสะดวกสบายทุกอย่าง ก็เวลาเป็นอะไรก็มาที่นี่เลย มาหาที่ร้านอธิบดีนี่เลย